ทำอะไรกันตอนเนี้ย
หยอง กูมีให้มึงเลือกสองที่ ถ้ามึงอยากสนุกมึงไปขบวนขันหมากเว้ยแต่ถ้ามึงอยากจะเจอสาวๆเยอะๆมึงอยู่ที่นี่ เยอะสัตว์
กูอยู่ที่นี่กัน
มึงมองเข้าไปดิมองเข้าไปดิ
กูอยู่ช่วยกันมอยนะแต่กู
มึงมอง1670 1670
ต้องแต่งตัวไง
ก็แต่งตัวอะไรก็ได้สุภาพสุภาพอะส่วนใหญ่ใส่สีม่วงอะ จอดรถข้างบนบนแรมป์นะเว้ยหยอง
ตรงไหนข้างบนนู่นเหรอ
ใช่ใช่บนแรมป์บนแรมป์ข้างหน้าไม่ให้จอดข้างหน้าไม่จอด
พวกมึงอ่ะอยากให้กูอยู่ไหนล่ะขันหมากหรือว่าอะไรเงี้ยมึงเลือกแล้วกันแต่กูรู้ใจพวกมึงแหละว่าให้กูอยู่ไหน
มาทำอะไรครับเนี่ย
มางานแต่งครับคุณมาทำอะไร
งานแต่งใครครับ
แบ็คไง
ไม่ใช่ครับวันนี้งานแซยิดเจครับ
ใครนะ
แซยิดเจครับ
ถ้าอีเจคืออะไรแปลว่าอะไร
ก็วันเกิดไงครบ60อ่ะ
โอ้แก่เนอะ
มาคนเดียวเลยเหรอเพื่อนไม่ครบ
มาร้องเพลงกับฮะ
ฮะ
มาร้องเพลงกับบ่าวครับ
ได้เหรอ
มีเขาผมแบ็คจ้างผมมาร้องเพลงนะพี่รู้เหรอ
จริงเหรอ
จ้างผมร้องเพลงนะคุณรู้ไหมผมยังร้องงานเนี่ยแล้วให้ผมมาจอดตรงนี้ได้ไงเนี่ยฮะมืดก็มืด
นั่นน่ะดิทำไม organize จัดให้มาจอดตรงนี้วะลูกไปจอดหนึ่งด้วยปลอดภัยตรงนั้นอะตรงรถสีดำอะ
นะโอ้มืดเข้าไปใหญ่เลยแป๊บนึงนะเดี๋ยวหยิบเสื้อก่อนเสื้ออยู่รถ ขอโทษนะขอโทษนะพอดีว่านักร้อง
ฮัลโหล test
นักร้องอยู่ตรงไหน นักร้องต้องอยู่ตรงไหนครับ
test
อ๋ออยู่ตรงนี้แหละ
อ๋อเดี๋ยวผมไปเจอกันโอ้
มัน
สาวๆเยอะ
มันมีห้องรับรองละลานเลยอ่ะ
น้ำขิง
ปอมปอมไม่เป็น
สวัสดีครับสาวผมเป็นนักร้องครับผม
เฮ้ย
สวัสดีครับใครอ่ะ
ไปไหนมานี่โอ้โห
เอาแล้วพี่แบ๊กมาได้
เอาเฮ้ยกูนักร้องไงกูต้องมาคุยกับแดนเซอร์หรือเปล่า
เขาไปขบวนกัน
เอาไอ้เหี้ยจริงเหรอ
อยู่ปะ
เรานักร้องคู่ไงสงสัยเบี้ยวเราบ้าง
กูตามอยู่เนี่ยแม่งกูบอกแม่งเอากูไป5,000ด้วยอ่ะ
มันเบี้ยวอีกแล้ว
แป๊บนะกูโทรหามันแป๊บไอ้เหี้ยนักร้องกูหายไปไหนอ่ะไอ้คุณน่ะ
บอกแล้วมันโกงเงินแล้วโดนบิดแล้วหยองประจำไปยังไง
แม่งเอากูไป5,000ละเดี๋ยวกูวิ่งฟ้องร้องแน่นอนอ่ะ
เอาเลย
ขึ้นศาลจริงนะเว้ยกูพูดจริงเลย
เอาดิขึ้นศาลไปเลย
มันเอากูไป5,000
ได้เขียนสัญญาไว้ปะล่ะ
ไม่เขียนแต่กูจะฟ้องอ่ะกูไม่สนอ่ะ
มีพยานเปล่า
มี สวัสดีครับ
อ๋อรับจ็อบ
สวัสดี
ใช่แล้วค่ะ
คุณบิยอนเซ่ก็มาเหมือนเนี่ย
อู้สวัสดีค่ะ
ผมเป็นนักร้องนะงานเนี้ยผมจะ
จริงว่าเนี่ย
จริงเหรอคะ
มีหน้าละแต่งตัวดูดีเชียวผิดปกติอยู่ห่างๆจากลูกสาวฉันด้วยค่ะเดี๋ยวสังคังติดลูกสาวฉันอีก
เมื่อวานหนูมีไปออดิชั่นมาด้วยนะ
เมื่อวานผมพาลูกคุณน่ะไปออดิชั่นนั่นแหละ
หรอเป็นยังไงบ้างคะลูก
เดี๋ยวบีเป็นนักแสดงค่ะมา
เขา casting บทรักกับผมอ่ะ
จริงเหรอลูก
ผ่านไม่น่าผ่านหรอมั้ง
ผ่านครับผม
ผ่านด้วยเหรอ
ผ่านดิครับหน้าขนาดนี้แม่ผ่านได้ไงลูกคุณมี potential ในการเป็นนักแสดงสูงนะ
ใช่เหรอ
ว่าแต่สวยกันทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับเนี่ย
ฉันอยากไปทางฉันอยากไปเต้นมารถแห่
ได้นะแม่มีแฟนแล้ว
ใช่
พูดแบบนี้หมายความว่า
มาเดี๋ยวไปเจอกันดูแลตัวเอง
แฟนก็ดูดีดูดีทั้งบ้านนะครับพ่อทั้งบ้านเลยหน้าตาดีทั้งบ้านเลย
ใช่ค่ะก็ว่าอยู่ลูกเขยในอนาคตก็น่าจะเป็นคนที่ดีเลิศ
เดี๋ยวนี้ผม featuring กับบัวขาวนะที่ผมพาคุณไป produce
ใช่ค่ะเมื่อวานก็ไปกับคุณบัวขาวเขาแนะนำดีมากเลยนะคะมา
ไอ้บ่าวไปไหนเนี่ยกูไม่อยากร้องคนเดียวเนี่ยไปฟ้องกูเองแล้วกันกูจะบิด คงไปร้องคนเดียวแน่นอนครับผมกูเขินเลยครับ
เราตั้งขบวน
ให้ไปแล้วให้
คุณอ้อครับ
แล้วเราไปไง
ว่าไงจ๊ะเดี๋ยว
เลยครับ
ทำไมเหรอ
คืองี้ครับพอดีว่า
ไม่คุมหัวใช่ไหม
ไม่คือตอนนี้คือ ทางค่ายเราเนี่ยตอนแรกจะมีบัวขาวมาร้องใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้บัวขาวดันติดต่อไม่ได้เลยผมว่าต้องการให้ลูกคุณเนี่ยร้องเพลงในงานนะ
โอ้ได้ไม่มีปัญหาเลยดีเลยบิยอนเราจะได้แจ้งเกิดไง
จริงแล้วเพลงที่ต้องร้องเนี่ยคือ เลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวนะ
โอ้ยโทษทีค่ะคือมือมันแบบว่า reflex ไวเกินไปหน่อยขอโทษทีนะอะไรไม่เข้าหูก็เลยแบบว่าไหนขอพูดอีกรอบสิครับ
เพลงที่ลูกสาวคุณต้องร้องเนี่ยคือ เลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอ
เพลงอะไรนะคะ
คือเจ้าบ่าวเขา request มาครับ ร้อง featuring
ผู้หญิงคนอื่นเลยค่ะเอาแม่ไปร้องแทนไหม
แม่ร้องเป็นไหม
แม่ร้องไม่เป็น
อ้าว คือผมมาแรปผมแรป ผมเกริกพลครับใช่
อ๋อ
ตอนนี้ขาดคือปกติแล้วบัวขาวต้องร้องครับ
ติดต่อคุณซินเดียให้ไหม
เดี๋ยวผม
คุณซินเดียร้องเพลงพอนะ
เดี๋ยวผมหาเจ้าบ่าวก่อนนะ
เดี๋ยวอ้อโทรหาคุณซินเดีย
เดี๋ยวเดินหาเจ้าบ่าวก่อน
ในวอดิ
กูร้องคนเดียว
ในวอดีกว่าลืม
กูร้องคนเดียวไม่ได้
ลืมเอ้ยหยอง
มึงไปหาคนมาด้วย
ใครล่ะ
ให้กูไปหาเองแล้วกันให้คนมา featuring กับกูนะ
ได้
เก็บไว้
ไอ้เหี้ยบ่าวอยู่ไหนวะ
โจง
กวนตีนว่ะไม่ได้
เก่งมากเลย
ขบวนจะออกแล้วนะฮะใครจะแทรกขบวนก็เข้ากลางทางได้เลยนะครับเฮียบรรเลงกองยาวก่อนเลย
ต้องมีคนโหก่อน
เจ็บ
หาคนโหก่อนเว้ย
เจ็บโหย
ขอบคุณยี่ห้านะครับไปวิทย์ของ
โหในวอลไอ้เทอร์โบ
ลง
เทอร์โบอ่ะ
ไอ้เทอร์โบมันหายไปไหนไม่รู้
โกโปดู
ไอ้เจฟโหเลยเร็วนำเลยเดินเลย
โหเฮียอะไรกูอายเขาไอ้เฮีย
เร็ว
ก็โหโง่ก่อนแต่กูโหตามไป
เปิดได้หลายเพลงอยู่ไหม
โหไม่เป็น
ได้
มาโอ้
ต้องเตรียมไว้ตั้งนานโอ้โหไม่ทันตอนเนี้ย
น้องเอาเลยน้อง
เอาเลยไหมมาโหเลยไหมคะเอาเลยไหมคะ
น้องเข้า
มาเลย
มาเลย
โอเคเอาเลย
จัดเลยโอ้เนี้ยมึงไม่โห
โห โหโหโอ้ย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 
ขอบคุณครับ
ไม่เหรอ
โอ้ย
ขอบคุณนะน้องแม็กครับผมครับผม
โอ้ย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 
กลับเรื่องอะไรวะพี่หลาม
ตี
ตีอ่ะตีอ่ะ
โอ้ไม่วอดิ
ไม่มีดนตรีเลยอ่ะ
อันเหนืออัน
ไอ้
กูอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ไม่มีรถตำรวจนำ
ปล่อยได้ปล่อยได้เดี๋ยวเดินเอง
กูหลอกไปแล้วไหล เชี่ยพี่นุ้ยเมื่อยแล้วพี่ เมื่อยว่ะ
เองนั่งอยู่เมื่อยเลยอ่ะ
ถ้ากูถือประตูอาหารสองนั่งไปแล้ววันนี้
ขอมาจัดให้ครับผมช่วงนี้
ปล่อยได้ปล่อยได้ปล่อยได้ เดี๋ยวเดิน
พูดที่ฟันที่เฟซซับเฮ้ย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  มีเอวให้ใส่เอวมีนมไม่ใส่นมนะจ๊ะ วันนี้สนุกกันแบบหน้าวัดกันเลยทีเดียว One two three go เด็กก็รักเป็นไหมพี่ เดียวเด็กคนนี้
ไอ้เหี้ยเพลงนี้นะ กูได้ยินบ่อยเลย
จะมาไว้นะนี่ไม่ใช่กันต้นแต่มาเป็นแฟนผมซาไปไปเด็กก็รักเป็นไหมพี่
โอ้โห
เดียวเด็กคนนี้มันก็โตแล้วป่ะพี่ยังจะมอง
เต้นยังไงไหมครับเมเซ่
อันนี้ไม่ใช่กันต้นแต่มาเป็นแฟนผม
shuffle นะเต้นแบบ shuffle ดู เต้นไหมแม่
ผมไม่คิดใจขอโอกาสพี่อยากใจรักพี่เป็นใครน้องขอได้ไหมอยากทั่วไปก็รักเป็นไหมพี่เอาเดี๋ยวเด็กคนนี้นะมันก็โตแล้วป่ะไอ้อยากจะเอาไว้แล้วก็จับเอาไว้นะนี่ไม่ใช่กันต้นแต่มาเป็นแฟนผม เด็กก็รักเป็นไหม
เดี๋ยวโดนยิงไอ้เหี้ย
เด็กคนนี้มัน
เจ๊ะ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 อ๋อครับผม
โยกไว้ทีมงานขอให้บ้านไฟดับนะครับผมดับเลยเราเช่าเขาอยู่
ไอ้เชี่ยน้องร้องปากเสียนะ
โอ้ย
มาละมาละ
โอ้โห
มา
ไม่เป็น
เดี๋ยว
ก็ขอต้อนรับ กับขบวนขันหมากทุกคนนะครับนะและที่นี้ ขอแนะนำพิธีกรผู้ดำเนินรายการมีทั้งหมด 4 ท่านนะครับผม 1 สโนบอลนะครับ อันดับ 2 คุณหมอซับไฟ อันดับ 3 คุณหมอคิปเปอร์อันดับ 4 เป็นคุณหมอหมีนะครับ
ครับ ประตูเงินประตูทองแรกนะฮะเชิญเจ้าบ่าวได้เลยครับ
สำหรับประตูแรกนั้นและคำถามแรกเจ้าบ่าวนั้นเจอกับเจ้าสาวที่ไหนจ้า
ว่าเป็นกูกูก็ตอบไม่ได้
หายเจ้าบ่าวจำไม่ได้
จำได้
จำไม่ได้ประตูไม่เปิดนะจ๊ะ
ได้กระดาษเก่าไง หน้าเดียว
ใช่หรือเปล่าเจ้าสาวใช่หรือเปล่า
เจ้าสาวว่าไงจ๊ะ
ใช่หรือเปล่านะ ใช่นะประตูจะเปิดไหมเนี่ย
เอ๊แต่ว่ามันก็ต้องมีค่าน้ำร้อนน้ำชากันนิดนึง
กูชิงนะ
ได้เลย
ขอโทษนะแม็กเพื่อน
ไม่เปิดนะจ๊ะ
กูขอโทษนะ
ประตูนี้ทำลายยากอยู่นะ
ผมร้องคนเดียวไม่ได้ครับลาก่อนนะแบ็คกด
กระดาษเก่านี่หวังว่ามึงจะจำถูกคนนะ
พี่อยากร้องครับ
เพื่อนเจ้าบ่าว5 คน
5 คน
5 คนครับ
ไม่ได้บ่าว5 คนเร็ว
กระดานเลย
เร็วไม่ต้องแย่งกันเร็วๆคนนึงอีกคนนึง
พี่คิดมาพี่คิดไอ้เสง
คิดมาพี่คิดมา
ขอท่าเซ็กซี่หนึ่งพร้อมกันค่ะ
สักพัก
ไม่พร้อมเอาใหม่นะครับเจ้าบ่าว
ด้วยค่ะ
เชียร์ลีดพร้อม
พร้อม
3
โทษ
ใหม่เลยใหม่เลย
รักคนเร็ว
ใหม่เลยเอาใหม่เลย
เขาไม่ได้ให้เรา
ทำในห้องฮัลโหลเจ้าบ่าว
รัก
เอาเหรอ
เอาไปเอาไป
ต้องเป็นคนเคารพเมียรักเมียต้อง
เชียร์ลีดพร้อม
อย่าให้เมียต้องสงสัย
3
กระถาท่องเมียว่ะ
4
คนกลางไม่พร้อม
ผ่านไหมครับ
เอาไงดีปอม
สุดท้ายที่รวมกันนี่น่าจะ120ได้
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับดาดึกดำบรรพ์
ก่อนที่จะทำอะไรอย่างอื่นเนี่ย100,000
คนละแสนอะ
คนละแสนก่อน
ใช่
โอ้ยแพงนะ
เร็ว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 
เดี๋ยวเลย
เราต้องจ่ายก่อน
ไปกดเงินเพิ่มแป๊บนึง กี่คนวะน่ะ
สองคนสองคน
สองกูไม่เกี่ยว
จ่ายเงินก่อนครับคุณแบ๊กจะมีนิสัยชอบชวด
ให้ทำอย่างอื่นก่อนดีแล้วค่อยจ่ายเงิน
ไม่ได้ไม่ได้ประตูนี้จะเปิดประตูไม่ได้
ด่านนี้มัน เอาเงินไง
เงินก่อน
ด่านนี้มันน่าเงิน
เร็ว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 เสีย
ขอเงินแบบพร้อมใช้นะ ถ้าเงินไม่พร้อมใช้ไม่เอานะ
มาจ่ายแบ็คเด้งแน่นอน
มีเบียร์ก็มีเบียร์
เอาเจ้าสาวต้องออกมาแล้วแล้วทีนี้
จะไม่เจอเจ้าสาวเลยอะไร
เจ้าสาว เหลี่ยมเตอะ
ให้เป่าไปเอาเจ้าสาวมาเอาเจ้าสาวกูมาเองละ
คือก็ขอตัวนะเจ้าสาวกู
เท่าไหร่
วิ่งกันยังวะวันนี้
โอเคครับ
ดีเหมือนกันนี่
ตัวเงินประตูทองก็ผ่านไปเรียบร้อยได้ดีนะครับต่อไปจะเป็น
ตัวเงินตัวทองเหรอ
ตัวเงินครับคุณตำรวจประตูเงินประตูทองผ่านไปได้ดีต่อไปจะเป็นพิธีการยกน้ำชานะครับ
ยกน้ำชา
คุณหมอซัฟไฟจะเรียนเชิญแขกขึ้นมาบนเวทีนะครับเพื่อให้เจ้าสาวได้ยกน้ำเจ้าสาวเจ้าบ่าวได้ยกน้ำชาให้นะครับ เชิญบ่าวสาวยกน้ำชานะครับให้กับทาง
โดดเดี่ยวมากเลย
ทางฝ่ายเจ้าบ่าวก่อนนะครับ ฮะทางญาติเจ้าบ่าวก็ยกน้ำชาได้เลยครับ หลังจากดื่มน้ำชาเสร็จแล้วก็ต่อไปจะเป็นการให้พรคู่บ่าวสาวนะครับ
กูไม่เคยโกรธใครเท่านี้มาก่อนเลยนะเนี่ย เฮียโกรธจริงมาแล้วไอ้สัตว์
ก่อนนะโกก็
มึงรีบเข้ามา มึงรีบเข้ามา เขาลอยมึงอยู่
ก่อนเลยโก
เอา
ร้อยแก
นั่นแหละนั่นแหละเอาเลย
เลิกได้แล้วนะไอ้นิสัยเมียไม่อยู่เมืองแล้วไปเตาะผู้หญิงคนอื่นเนี่ยเลิกได้แล้วนะไอ้นิสัยที่เห็นผู้หญิงเข้าเมืองใหม่แล้วไปหาเขาเนี่ย
ให้อวยพร
อ๋อนี่ไงกำลังอวยพรเนี่ยอวยพร ได้แล้วนะไอ้หยิบเงินเขียวเมียไปใช้โดยที่ไม่บอกเนี่ยขอให้รักกันนานๆนะจ๊ะแต่ทะเลาะกันบ่อยเตลต้องเป็นใหญ่รู้เปล่าเราเป็นผู้หญิง
ไปเจ
ใช่มันต้องอยู่ใต้เท้าเรา
เหมือนเก็บกด
ขึ้นมาอ๋อ
ค่ะ
ขอให้รักกันนานๆครับผม
เซตที่2นะคะเป็นคุณไข่นุ้ยฮะแล้วก็คุณเดพัทมาไหมครับ
มึงกระซิบ
ไม่อยู่ครับ
เดี๋ยวครับไม่อยู่ครับ
โอเคครับถ้างั้นเชิญคุณไข่นุ้ยเลยครับแล้วก็ เป็น หมอเปาแล้วกันฮะสองคน
ได้เตรียมของมาให้เลยไม่บอกก่อน เอาเป็นว่าก็ มีอะไรก็ค่อยๆคุยกันครับเพราะว่า อย่ารุนแรงแบบคู่ผมก็พอ ดูคู่ผมเป็นตัวอย่าง
ป้าไปสินะคู่มีนุ้ย
รักกันมากๆครับผม
ครับ
ดีใจด้วยยินดีด้วยสำหรับสองคนขอให้อยู่แบบนี้เป็นนาน
ขอบคุณคุณซาลาเปาคุณไข่นุ้ยครับ
เจ้าสาวเขินนะเนี่ย
ล้อโนเมาอีเวนโดนคุณหลอกแล้ว
เป็นคุณทีแบ็กแล้วก็ทนายก๊อฟเต็มตัวเลยนะฮะ
พี่ก๊อฟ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 เตรียมตัวพี่ก๊อฟเขาเรียกแล้ว
ดีด้วย
เขาเรียกแล้ว
ทั้งสอง
มึงไปไม่ได้เหรอวะ
ไม่ค่ะ
ไม่แล้วคนอื่นเขา
ทนายก๊อฟทีแบ็กไปดิ
จริงจังดิ
จริงจัง1670
อยู่ไหมครับคุณทีแบ็กกับทนาย
เขาเรียกอยู่เขาเรียกอยู่ไปเร็ว
เชิญบนเวทีเลยครับ
ไปเร็วไปเร็ว
ไปไหนไปครับ
ใช่แต่ว่ามันเป็นสีละคนน่ะก็เลยเอาขึ้นมารวมกันเลยค่ะ
สวยจังเลย
ใช่เป็นสีฟ้ากับสีม่วง เชิญบนเวทีเลยครับ
ครับ ตอนนี้จากแก๊งสีฟ้านะครับ
ดูแลแปลให้ครับ
ขอให้ทั้งสองคนรักกันนานๆนะครับผม ก็ มีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะครับผมชีวิตคู่มันต้องมีทะเลาะกันบ้างเป็นธรรมดานะครับ ก็ขอให้เชื่อใจกันแล้วกันนะครับผม
คนเนี้ยเลาะ มึงทะเลาะ มึงทะเลาะสุดบ่อยสุดละ คู่พี่ทะเลาะสุดละ
ครับผมก็ทีแบ็กนะครับ ก็ขอให้คุณแบ็กกับคุณฮาเซลนะฮะรักกันนานๆนะครับ ลูกเต็มบ้านหลังเต็มเมืองนะ
คุณที่บอยเนี่ยล้อบ่อยสุดเลย
ก็เดี๋ยวคุณฮาเซลถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาอะไรคุณก็เปิดเป๋าตังค์ดูนะแล้วก็ คุณก็ถ้าเห็นว่าเห็นรูปคุณแบ็กอ่ะคุณก็จะรู้สึกกันได้แหละว่า ไม่มีปัญหาอะไรใหญ่
ไปละไอ้เหี้ย
คุณแม็กครับ
แม่งยังไม่อยู่จบเลย
คุณแม็กนี่ก็ มีปัญหาอะไรก็นึกถึงเสื้อในไว้นะ เอาไว้แก้นะประมาณนั้นแหละครับผม
จะได้แก้
ขอบคุณครับขอให้รักกันนานๆนะครับ
จบแล้ว เอาเรื่อง
โอเคแล้วก็สองคนสุดท้ายเรียนเชิญคุณสกาเลตหยองกับคุณสมรักครับ
ฮะ
ไม่มีน้ำเงินว่ะ
ผมทำไมครับ เชื่อผมทำอะไร
เชิญบนเวทีเลยฮะอวยพรให้คู่บ่าวสาวหน่อยครับ
พอนะครับไม่ใช่เผานะครับ
ในใจจะไม่ค่อยชอบที่หน้าหรอกเอาพอเลย
ก็จากที่รู้จักมานะครับผม ก็ขอคือ รักกันนานๆนะฮะ เอาผมเป็นตัวอย่างแล้วกันความรักกันมันหาได้ กว่าจะเจอคู่ชีวิตจริงๆอ่ะมัน ยากนะ และกว่าจะลงเอยโดยการใช้ชีวิตคู่ด้วยกันเนี่ยมันก็ยิ่งยากกว่า เวลามีแล้วก็รักษามันไว้ให้มันดีๆฮะ อย่าพลาดโอกาสที่ มันจะ รักกันแบบนี้ไปนานๆโอเคครับผมคิดอะไรไม่ออกแล้ว
มันครับ
รักกันนานแล้วกันนะ ขอให้เจริญนะทั้งผู้บ่าวสาวแล้วก็แก๊ง แบ็ค เจริญเด้อ
เรียนเชิญคุณเสกด้วยครับ
พี่ร้องเพลงไหมเนี่ย
โดเรมีฟาโซ
ถามมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
สรุปพี่ร้องเพลงไหมเนี่ย
รอบ่าวเฮ้ย คู่หู
กีล่าสัตว์เป่า
เฮ้ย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 
คาแชร์คาทะลงมันออกมาทะลงมันออกมา
เดี๋ยวไอ้บ่าวมาเพื่อนรอบหนึ่ง เดี๋ยวไอ้บ่าวมาเพื่อนเฮ้ย แบ็คเดี๋ยวบ่าวมาเพื่อนรอบหนึ่งกูรอบ่าวอยู่
ได้กูโทรหามันแล้ว
มันมาติดคิวอยู่
ไหนนี่มึงอะ
ฮะ
ผู้จัดการส่วนตัว
นี่ไง
คนไหน
นี่ไง ผู้จัดการ
โกงค่าตัว
ไม่โกงไม่โกงไม่โกง
ไม่โกงละ
ไม่โกงค่าตัวแน่นอน
30%
เพลงนี้
พี่หยองพี่พร้อมไหมผมถามกัน
ไม่บอกดีไว้ไอ้บ่าวมาละ
พี่มานี่ก่อนพี่มานี่ก่อน
ผมคอแขน
โอเคค่ะ
มีการใช้ความรุนแรง หยองว่าไงเนี่ย
ไอ้บัวขาว บัวขาวมาดิ ไอโอบัวขาวมาแล้ว
ครับ หยิบพอทานพอนะฮะใจเย็น
เบียร์อยู่ท้ายรถอาร์32ครับ
น้องโสดป่ะน้อง ไอ้เหี้ยเอกโคตรปั่นเลยไอ้เหี้ย มึงแบกมาเนี่ยเวน
เฮ้ยนอนที่บ้านเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้โหนักเลง
ไอ้เหี้ยนี่อายุถึงเขาว่าเข้ามาได้ไงวะเนี่ย
โอ้นักร้องต้องขึ้นแล้วพอแล้ว
เฟนอย่าลืมเอาเบียร์ให้แม่ด้วยนะลูก
โอ้แล้วนักร้องว่าไงคุณหยองพร้อมยังครับหยอง
พร้อมครับ
หยองพร้อมแล้วสวัสดีสวัสดีทุกคนครับเชิญหน้าเวทีครับนักร้องมาแล้วครับ
ไอ้บ่าวมาดิเฮ้ย
บ่าวดีบ่าว
เป็นงานเป็นการหน่อยเขาจ่ายตังค์มาเนี่ยไอ้เวน ไอ้บ่าวไอ้บ่าว เอาไปดิ
อะไรนะเอาดิเอาดิเอาดิ
ใช้ให้เป็น
เดี๋ยวนะสวัสดีไปดิ มา
ไปฟังคอนเสิร์ตหน้าเวทีเลยครับ
มึงนับจังหวะเลยนับจังหวะรอ
แก๊งสูทดำแก๊งสูทดำ
ได้
มึงซ้อมมาปะเนี่ย
ซ้อมมาซ้อมมา
เฮ้ยยังยังบอกเฮ้ยแกคนไหนพูดเมื่อกี้เนี่ย
พี่บ่าวยังเอาเลย
เฮ้ย
ใครทำอะไร
เวทีแตก
อ๋อเวทีแตกเลย
เอ้าใคร
เอาเฮ้ยเวทีกู โอ้โหเราอย่างนี้พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยังไอ้โดไปเฮ้ยอย่ายืนอึ้งดิจ้า
Louda
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยชะชะชะเฮ้ย
โจ๊กแม่เรียกไปกินข้าวโจ๊กโจ๊กแม่เรียกไปกินข้าว
เฮ้ยเธอได้เป็นลูกบ่าวบ้านไหนแค่แบบนี้แล้วแรกแล้วก็หัวใจอย่างแรง
ไม่รู้
เฮ้ยเธอไม่รู้ว่ามาแต่ไหนมาทำไมฉันหวั่นไหวแล้วลงไหล
อย่างแรง
อยากจะเดินเข้าไปหาไปทักแล้วก็เล่นกับเธอว่ารัก
เกินไป
ไอ้พวกผู้ชายที่เคยแรงข้างก้อนก็หยุดเอาไว้ก่อน
เยี่ยมตัวเยี่ยมตัวเยี่ยมตัว จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวไหม ไม่ยอมแลกกับใครจะไม่ยอมให้เธอไปทั้งใจ
ก็มีแต่เพียงเธอเท่านั้น อย่าเอาเธอแค่คนเดียวอย่าทำ เสียวเลี้ยวลบได้ไหม
เฮ้เฮ้
รักเธอจนหมดใจจะมอบไปเธอไปเธอไกล ขอเคลียร์กับเธอมารักกัน ยอมเลิกคุยทั้งอำเภอ
ย่อ รักจริงให้แม่มาข้อแต่รักหวังล่อที่ไอ้พ่อไม่ยิงพี่บ่าวยังโซยังสิงไอ้ดูนิ่งๆแต่ที่จริงผมอายอีเอาพื้นอีชาเฟมาเช็ดลายจะให้เธอมาอธิบายเพื่อชัดเจนนะสาวเฮ้ย
มันจริงไว้เฮียไม่รู้เต้นท่าอะไรเลยว่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยเพื่อน ไปดิต่อ
โย่
กูได้กูได้
เลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวนะจริงไหม เธอจะไม่แลงกับใครจะยกให้เม็ดทั้งใจจะมีแค่ผมเท่านั้น จะเอาผมแค่คนเดียวไม่ทำให้เสียและเลี้ยวลบแน่นอน จะบอกว่ารักบางอ่อนจะบอกฝันดีก่อนนอนให้เธอบายใจได้เลย
จะเลิกคุยทั้งอำเภอ
แค่เธอคนเดียวไหม จะไม่ยอมแลกกับใครจะไม่ยกให้เธอทั้งใจจะมีเพียงเธอเท่านั้น
จะเอาเธอแค่คนเดียวยังทำให้เสี้ยวแล้วเลี้ยวล้มได้ไหม
เฮ้เฮ้
รักเธอจนหมดใจจะมอบให้เธอไปทางกายจะขอแค่เพียงเธอเธอรักกัน ฉันยอมเลิกคุยทั้งอำเภอ
ย่อ
ขอเบียร์ขวดนึง
เชับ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 
หมดแล้ว มันหมดแล้วจะถอยแบ็ค
ว้าวว้าวว้าวบ่าวได้หมดทั้งสดชื่น
ไปให้ลูกสาวเลี้ยงก่อน
อย่างเฟี้ยวเลยคุณหยอง
ลงครับผม